ดาวราหูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และจะอยู่ยาวไปประมาณปีครึ่ง ส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวราหูคือดาวแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทาง จะย้ายเข้าภพแห่งการลงหลักปักฐาน ส่งผลให้มีเกณฑ์เดินทางบ่อยๆ หรือต้องยกย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิด ดาวประจำตัวเป็นราชาโชค มีดาวการงาน และดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง เล็งในครึ่งเดือนหลัง ลัคนามีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมพันธ์ถึง เดือนนี้ได้เกณฑ์ดาวคู่นักปราชญ์ด้วย มีความเก่งกาจ ความสามารถล้นเหลือ ทำอะไรก็สำเร็จ แต่อาจไม่ราบรื่น เพราะดาวแห่งความสำเร็จโดนดาวคู่ศัตรูเล็ง การเงินมีเข้ามาเยอะ แต่อาจเก็บไม่อยู่ รายจ่ายเยอะค่ะ ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดาวราหูคือดาวแห่งการลงหลักปักฐาน บ้าน รถ ที่ดิน ย้ายเข้าภพแห่งการริเริ่มใหม่ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ รถใหม่ หรือได้โยกย้ายไปลงหลักปักฐานในที่ใหม่ๆ การริเริ่มใหม่อาจมีอุปสรรคปัญหาติดติดขัดขัด เพราะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวช่วยยังอยู่ในภพเรือนเสียหาย แต่จะดำเนินไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นในที่สุด ดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ งานอะไรยากๆ ให้เอามาทำในช่วงครึ่งเดือนแรก จะสำเร็จโดยง่าย แต่อาจยังไม่เข้าตาผู้ใหญ่ เพราะดาวผู้ใหญ่เสียอยู่ ไม่เป็นไร ตั้งใจทำงานต่อไป ปีหน้าพอดาวพฤหัสย้าย ผลดีจะปรากฏค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวราหูเป็นดาวหุ้นส่วนและดาวความรัก ย้ายเข้าภพมรณะ จึงต้องระวัง มีเกณฑ์แตกหักกับหุ้นส่วน แต่ถ้าในแง่ดีอาจได้หุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติ ใครที่ทำงานสีเทา หรืองานที่เกี่ยวกับแสงสี การงานอาจจะมีปัญหา แต่ดาวพฤหัสส่งผลดีจะแก้ปัญหาได้ ที่ทำงานอื่นๆ โดยไม่มีหุ้นส่วนอาจได้รับผลเสียด้านการงานไม่มากนักแต่ก็ต้องระวังการประสานงานกับฝ่ายต่างๆ อาจไม่ราบรื่น แถมดาวเสาร์ยังคงเล็งลัคนาอยู่ การงานจึงมีคู่แข่งเพียบ ต้องพยายามหาไอเดียใหม่ๆมาสร้างสรรค์งานเสมอๆ มิเช่นนั้น คู่แข่งจะลอกเลียนแบบ หรือขโมยไอเดียเราได้ ดาวการเงินเดินดีมาก เงินเข้าอู้ฟู่ค่ะ ลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวราหูเป็นดาวแห่งการริเริ่มใหม่และดาวแห่งบริวารย้ายเข้าภพอริซึ่งเป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ดาวย้ายครั้งนี้ส่งผลให้ชาวตุลอาจจะเหนื่อยสักหน่อยกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆยิ่งถ้าใครมีลูกน้องก็อาจต้องรบรากับลูกน้องที่ดื้อแสนดื้อ ยังดีที่ดาวพฤหัสยังเล็งลัคนาช่วยได้เยอะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวผู้ใหญ่จึงยังมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ แต่อาจจะช่วยแบบลับๆใครที่ไม่ได้มีลูกน้องและไม่ได้เริ่มต้นการงานใหม่ๆอาจไม่กระทบมากนักถ้าต้องการเริ่มกิจการใหม่ๆก็เริ่มได้แต่ต้องพร้อมลุยพร้อมสู้พร้อมเหนื่อย ด้านการเงินดาวการเงินย้ายมาทับลัคนาเงินทับตัวแต่ดาวมีมาตรฐานเป็นประแปลว่าของคนอื่นระวังจะมีคนมาช่วยใช้เงินค่ะ ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ดาวราหูเป็นดาวมรณะย้ายออกจากภพการงานเข้าสู่ภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองการงานที่เคยมีอุปสรรคปัญหาปัญหาจะหมดไปใครที่เคยเปลี่ยนงานบ่อยๆในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาชีวิตการงานจะนิ่งขึ้นลงหลักปักฐานได้มั่นคงขึ้นแต่จะยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่หนึ่งปีครึ่งนับจากนี้เป็นช่วงทำคะแนนเก็บทำงานดีแต่ยังไม่มีใครสนับสนุนให้เติบโตยิ่งใหญ่ต้องรอให้ดาวราหูย้ายอีกทีและรอให้ดาวพฤหัสทับตัวในปี สองห้าหกเก้า ตอนนั้นจะมีโอกาสให้ได้เติบโตก้าวหน้าถึงขีดสุด เดือนนี้ดาวการงานเจอดาวคู่สมพลมีงานใหญ่เข้ามาและจะทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ดาวการเงินเดินดีตลอดทั้งเดือนแต่มีดาววินาศประกบหาเงินได้คล่องแต่ก็ใช้เงินเก่งค่ะ ลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวราหูเป็นดาวแห่งอุปสรรคปัญหาย้ายมาเล็งลัคนาทำให้ต้องเจอกับปัญหานานาประการไม่ว่าจะเป็นปัญหาเนื้องานปัญหาคนหรือปัญหากับระบบขององค์กรถ้าทำงานประจำถ้าเป็นเจ้าของกิจการอาจเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่มากระทบธุรกิจของคุณแต่เดือนนี้มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่ภพการงานดาวประจำตัวและดาวการงานเป็นเกษตรในครึ่งเดือนแรกก่อนจะย้ายเข้าภพเรือนการเงินในครึ่งเดือนหลังยังเอาตัวรอดได้เก่งแก้ปัญหาได้ดีหนังนักปราชญ์ ด้านการเงินดาวการเงินอยู่ภพวินาศแถมเจอดาวคู่ศัตรูภพการเงินก็มีดาวมรณะสถิตเงินหามาก็หมดไปหมุนเงินมือเป็นระวิงต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีๆค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ดาวราหูย้ายส่งผลต่อชาวกุมโดยตรง เพราะเป็นดาวประจำตัว ก่อนหน้านี้สถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร เดือนนี้จะย้ายมาอยู่ในภพเรือนการเงิน ส่งผลให้หาเงินง่าย ได้เงินเยอะ มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเงินเข้าอู้ฟู่ แต่ดาวราหูเมื่อมาอยู่ภพการเงิน เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ก็จะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกค่อนข้างมาก ควรเอาเงินไปหลบไว้ในที่ที่ถอนออกมายากๆ เช่น ลงทุนซื้อทองซื้อหุ้น การลงทุนช่วงนี้จะเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด เพราะดาวแห่งการลงทุนเป็นราชาโชค ถ้าหลบดาวราหูค้นทรัพย์พ้น โอกาสรวยอยู่แค่เอื้อมค่ะ ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวราหูเป็นดาวการงาน ก่อนหน้านี้สถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศ เป็นภพเรือนเสียหาย ส่งผลให้การงานไม่ก้าวหน้า อึดอัดหรือทำงานเหมือนปิดทองหลังพระ คือทำงานดีแต่ไม่มีคนเห็น พอดาวย้ายเข้าสู่ราศีมีน เป็นภพเรือนแห่งความสำเร็จ ชาวพฤษภจึงมีเฮจะมีแต่เรื่องดีๆด้านการงานเข้ามา ชีวิตการงานสดใสขึ้น เห็นหนทางก้าวหน้ากว้างไกลขึ้น หยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมด แถมดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ในภพการงานด้วย จึงมีโอกาสได้เลื่อนขั้น หรือได้ขยายกิจการ แต่ปีหน้าจะดีกว่าปีนี้ตรงที่ดาวพฤหัสจะย้ายมาทับลัคนา จะโดดเด่นถึงขีดสุดค่ะ ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดาวราหูย้ายครั้งนี้ส่งผลต่อชาวมีนเป็นอย่างมาก เพราะย้ายมาทับลัคนา ดาวราหูเป็นดาววินาศ และยังเป็นดาวแห่งความอึมครึม ทำให้ชาวมีนมีชีวิตที่อาจจะผกผัน เปลี่ยนแปลงบ่อย ยังวางแผนอนาคตไกลๆไม่ค่อยได้ แต่ถ้าได้โยกย้ายไปอยู่ไกลบ้านเกิดจะโดดเด่น หรือถ้าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางและการต่างประเทศจะยิ่งดี ดาวราหูยังทำให้กลายเป็นคนคิดเยอะคิดมาก คิดจุกจิกได้ง่ายๆ ระวังอารมณ์แปรปรวนของตนเองด้วย ยังดีที่ดาวประจำตัวและดาวการงานอยู่ในภพเรือนที่ดี และมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ทำให้แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ดาวการเงินตกภพมรณะ แต่เล็งกับดาวตัวตน ยังมีวิสัยทัศน์ดีในการหาเงิน แต่ได้มาก็หมดไป ระวังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดาวราหูเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ย้ายจากภพแห่งความสำเร็จมาสู่ภพการงาน ทำให้ได้ผลดีในแง่ของการเติบโตด้านการงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือขยายกิจการ แต่ดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ เป็นดาวแห่งเส้นสายหรือการโกงกิน ส่งผลให้การเติบโตก้าวหน้าของคุณนั้น มีอุปสรรคด้านการเล่นเส้น อาจเจอคู่แข่งที่เส้นใหญ่แต่ดาวการงานของคุณอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ แถมเป็นราชาโชคด้วย คุณจึงมีศักยภาพสูงมาก สามารถแสดงฝีมือจนเป็นที่ประจักษ์ และได้เติบโตด้วยความสามารถของตนเอง เอาชนะคู่แข่งที่ใช้เส้นสายได้ แต่ก็เหนื่อยหน่อย ต้องพยายามเยอะ หรืออาจจะกลับกันคือตัวคุณเองใช้เส้นสายในการได้มาซึ่งความก้าวหน้าไม่ว่าจะวิธีใดก็นำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้านการงานได้ทั้งสิ้น ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการริเริ่มใหม่ มีหนทางใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ค่ะ ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวราหูจะยกย้ายออกจากการทับลัคนาเข้าสู่ภพเรือนวินาศทำให้ชาวเมษพ้นเคราะห์ปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายหมดไป ก่อนหน้านี้ที่โดนดาวราหูทับทำให้เหนื่อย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 เบื่อหน่ายทดท้อใจได้ง่าย พอดาวราหูย้ายและยังมีดาวพฤหัสทับลัคนา วางแผนอนาคตชีวิตได้ชัดเจนขึ้น การงานมีโอกาสได้แสดงฝีมือ การเงินมีรายได้ใหม่ๆ แต่เนื่องจากดาวราหูเพิ่งย้ายออก ดาวประจำตัวก็ยังอ่อนแรง จึงเหมือนคนเพิ่งหายป่วยคือยังต้องพักฟื้น ค่อยๆฟื้นฟูสภาพจิตใจ ชีวิตการงานจะดีขึ้น เรื่องดีๆจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวราหูเป็นดาวการเงิน ย้ายจากภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐาน เข้าภพเรือนแห่งการเดินทางและการเข้าสังคม ทำให้ชาวมังกรต้องชีพจรลงเท้ามากขึ้นต้องพบปะผู้คนมากขึ้น เพื่อสร้างเงินสร้างรายได้ ดาวราหูมาอยู่ตรงนี้เป็นภพเรือนที่ดี แถมยังมีดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ด้วย ถ้าไม่เก็บตัวมากจนเกินไป หมั่นเดินทางและเข้าสังคมให้เยอะๆ ก็สามารถสร้างเงินจนร่ำรวยได้ อีกทั้งดาวประจำตัวก็อยู่ในภพเรือนการเงินด้วย มีวิสัยทัศน์ดีๆในการหาเงินอยู่แล้ว แต่เดือนนี้ดาวประจำตัวโดนดาวคู่ศัตรูเล็ง ดาวการงานก็อยู่ภพมรณะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตไม่นิ่ง แต่จะมีเงินเข้าเยอะค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียง เกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะ อยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ